สวัสดีครับ มารอบสองนะครับ รอบสองที่ลง ไปก่อนนั้นก็คือรอบหนึ่ง มันจะกลับด้านนะครับ ตัวนี้ ลูกที่ไม่มีไฟนะครับก็คือฟื้นมาแล้วรอบหนึ่ง พอฟื้นเสร็จ ก็ดูดน้ำออกสองรอบนะครับแค่นั้นแล้วก็เติมแล้วก็ชาร์จใหม่ ก็เป็นแบบชาร์จธรรมดานะครับก็คือฟื้นนะครับยิงเซลล์กระตุกฟื้นเสร็จแล้วก็คือจะชาร์จเป็นแบบชาร์จธรรมดานะครับ ส่วนลูกที่สอง ตัวนี้ก็มา สไลด์ซัลเฟตด้วยยิงความถี่นะครับ ยิงความถี่นะครับ แล้วก็จะมาดูลูกแรกก่อน นะ ก็ชาร์จธรรมดานะครับ ทีนี้ก็เหลือแค่ทำให้น้ำมันเข้มนะครับ ทำให้น้ำมันเข้มขึ้นมาแค่นั้นเอง แล้วเราก็มาเช็คค่ากันอีกรอบหนึ่ง ตัวนี้แบตไม่ได้เสียนะครับ แต่เราปล่อยไฟหมดนะครับ ปล่อยไฟหมดแล้วก็เรามา ฟื้นใหม่ยืดอายุแบตแค่นั้นเอง ก็จะได้ นะครับ ตอนนี้ก็ฟื้น เดี๋ยวจากนั้นก็ผ่านไปสักประมาณ2 ชั่วโมงก็คือพอ แค่นั้นผมก็คือจะจบเลย ส่วนตัวนี้นะครับ นี่เลย มาที่ 18 โวลต์นะครับผมจะปล่อยไว้ก่อน 18 โวลต์มา 21 แอมป์นะครับ น้ำขาว ต้องดูดออกนะครับ เดือดดีมาก ก็คือปล่อยไปสักพักหนึ่ง ก็คือให้ซัลเฟตที่มันเกาะอยู่ให้มันออกมาก่อน ตัวนี้ก็ได้ไปประมาณ10 กว่านาทีนะครับ10 กว่านาทีนี้ผมจะดูดออกเลยนะครับ ก็ดูดน้ำ พอดูดเสร็จแล้วก็จะเติมใหม่นะครับก็คือเอา ซัลเฟตที่มันออกมาดูดออกก่อน เพราะว่าน้ำมันยังเข้มอยู่ ทำแบบนี้ ดีครับแต่ได้อย่างเสียอย่าง เสียอย่างก็คือร่างกายเรานะครับบอกไว้ก่อนนะครับ มันเป็นกรดนะครับ ทำมาแรก ใครที่จะทำนะครับต้องหาวิธีป้องกันด้วยนะครับ ทำวันแรกหรือวันอะไรเนี่ย มีอาการเจ็บคอนะครับ คอแห้งเจ็บคอนะครับเพราะว่ากรด ที่มันระเหยออกมา แล้วก็เราไปหายใจสูดดมเข้าเนี่ยอันตรายนะครับ จากที่ การที่วันที่สองมาเนี่ย จะเจ็บคอนะครับ พอเจ็บคอแล้วก็ คอแห้ง ต้องมีพัดลมนะครับ ต้องมีพัดลมระบายอากาศก็คือดูดออกเป่าออกนะครับ ออกจากตัวเรานะครับ ก็เอาออกสองรอบแค่นั้น แล้วก็เติมเข้าไปใหม่ เติมน้ำกันเข้าไปใหม่แล้วก็ ชาร์จฟื้นใหม่ เดี๋ยวกดค่ามันก็จะได้มาเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เอาไปใส่รถสตาร์ทได้ ส่วนเปอร์เซ็นต์ที่เหลือก็ เดี๋ยวรถมันวิ่งไปเดี๋ยวมันก็ขึ้นเองนะครับ ขอให้มันได้300กว่าแค่นั้นเอง300กว่า300กว่าแล้วก็รถใช้งานเนี่ยมัน วิ่งไปวิ่งมาที่มีน้ำที่ยังไม่แห้งนะครับ เดี๋ยวค่า CCA เดี๋ยวมันขึ้นมาของมันเอง เพราะว่าแบตมันยังสวยอยู่นะครับแบตยังดีอยู่นะครับ ก็มันหลุดออกมาก็เยอะอยู่ ตอนมาที่แรกนะครับหม้อนี้สกปรกมาก มีทั้งหินทั้งดินนะครับเต็มหน้าแบตนะครับก็เลยมาทำความสะอาดหน่อย แล้วก็เช็ดออก เช็ดด้านบนนะครับเช็ดด้านบนเช็ดด้านขอบด้านล่างออกให้มันสะอาดหน่อยนะครับ ตอนแรกๆเนี่ยมาสกปรกมากเพราะว่ามันเป็นรถวิ่งใช้งานนะครับ ก็ต้องดูแลกันรักษากันนะครับแบตเตอรี่เนาะ เพราะจุดสำคัญก็คือแบตเตอรี่รถยนต์นะครับไม่มีแบตรถวิ่งไม่ได้นะครับ จุดสำคัญหัวใจหลักก็คือแบตเตอรี่ มันดูแลเช็คสภาพของแบตเตอรี่นะครับยืดอายุแบตเตอรี่กัน เนาะ โอเค แล้วหลังอีกรอบนึงเนี่ย ผมก็ จะมาเอาจริงนะครับ ตัวนี้จะเติมน้ำอยู่ก่อนเนาะ แห้งแล้วนะครับก็ปล่อยแห้งแต่ผมยังปล่อยไฟอยู่นะครับ สักพักหนึ่ง ก็จะเอาน้ำเลี้ยงเข้าไปก่อนนิดนึงนะครับ แต่ละช่องเนาะ แล้วก็เติมน้ำกันเข้าไป น้ำกันเข้าไปแล้วก็ปล่อยไปอีกสักพักแล้วก็มาดูดออกนะครับ พอดูดออกแล้วก็เติมเข้ามาใหม่ให้ได้เต็ม เต็มนี้ก็ชาร์จฟื้นขึ้นมาใหม่ ก็หลังจากนั้นก็แช่ยิงยาวเลยครับ รอให้กดเข้มอย่างเดียวก็เอาไปใช้งานได้เลย ตัวนี้ลูกแรกเนี่ยมันมีอยู่10 โวลต์นะครับ ลูกนี้ก็คือไม่มีโวลต์เลย แต่ทำก่อนนะครับเริ่มเดือดเริ่มอะไรแล้วเหลือจากนั้นก็คือ เหลือให้กรดมันเข้มนะครับ ดูค่ากรดก่อนก็คือน้ำ ทำไปเนาะ ตัวนี้ยังไม่ได้นะครับ ยังอยู่สีขาวอยู่ สีขาวกว่า ประมาณสัก ประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง นะครับ ก็คือชั่วโมงหนึ่งเนี่ย ก็ถือว่าได้แล้ว แล้วก็หลังจากที่น้ำมันได้เนี่ยเรามาเช็คค่า ของ CCA นะครับ ตัวนี้ยังจืดอยู่เนาะ ต้องรอสักพักนะครับประมาณชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยเสร็จก็ ผมขอให้ได้สัก300กว่าเนี่ยถือว่าโอเคแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็ไปใส่รถวิ่งแล้วก็ขึ้นมาเอง นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไป มาดูตัวนี้นะครับ โอเคครับ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆมาดูหลักการ งานที่มันฟื้นฟูแบตที่แบตยังดีหรือไม่ดีสภาพอะไรยังไงนะครับ ดูเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ ใช้น้ำเปล่านะครับที่เติม ก็ผมจะใช้น้ำแก้วธรรมดานะครับ แค่เอาซัลเฟตออกมาก่อน หรือน้ำที่เป็นกรดด่างที่น้อยที่สุดก็คือน้ำของ น้ำคริสตัลนั่นครับ กรดค่ามันจะน้อยกว่าก็คือแทนน้ำกลั่นได้ แต่ตัวนี้แค่เอาซัลเฟตออก ผมก็ใช้น้ำดื่มธรรมดานะครับ น้ำแก้วเลยอยู่ใกล้ พอดีเลย เริ่มออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ปล่อยไปสักพักหนึ่ง เดือดดีมากครับ พอเติมน้ำเข้าไปแล้วนะครับก็เช็คกันอีก ดูกรดนะครับ กรดอยู่สีแดงนะ สีแดงลอยนะครับ ก็จะดูดออกอีกรอบหนึ่ง นะครับ ดูดออกอีกรอบหนึ่งก็คือเอาซัลเฟตที่มันเกาะตกค้างอยู่ออก แล้วก็เติมเข้าไปใหม่แล้วก็ชาร์จนะครับ หลังจากนั้นก็จะชาร์จยิงยาวเลยให้กรดมันเข้มขึ้นมาแค่นั้นเอง นะครับ ปล่อยไว้ก่อนเราไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องไปยัดเยียดมันมาก โอเคครับ อันนี้ก็ เหลือความเข้มนะครับ ความเข้มก็คือสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะขึ้นมานะครับ ฝั่งนี้มันเยอะก็โดดมาเข้าฝั่งที่มันยังน้อยอยู่ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง มันก็ ความเข้มมันจะได้เอง รอประจุไฟก่อน พอได้ไฟ เต็มที่นะครับเริ่มจะถึงสีเหลืองแล้วนะครับ ความเข้มได้เต็มที่ถ้ากดแรงมากก็ ไฟก็ได้เยอะCCA มันจะขึ้นมาเอง CCA ได้มิลลิโอห์มลดนะครับ CCA ได้มิลลิโอห์มต้องลด แบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์ที่ดีก็ต้องยืนได้ที่ 12.6 โวลต์นะครับ ถือว่าเป็นแบตดีนะครับ ปล่อยไว้สักพักหนึ่ง สักพักหนึ่งอีกสักชั่วโมงหนึ่งมาเจอกันอีกรอบหนึ่งครับสวัสดีครับ